บินครับ ดอเรียมี ulti แล้ว เราได้บินสองรอบนะ รอ skill สองแป๊บหนึ่งครับ เข้าป้อมเลย โอเค รอดด้วย มาหลอก ช็อกหนีดิ เออ บินอีกรอบครับ ไปแล้ว แข็ง เออ บินครับ โอ้ เบาจัง ไม่เป็นไร เราได้อีกรอบนึง เอาดี สองรอบไปดี โอ้โห โดเรียด้วย คอมโบในฝันมะเนี่ย ซาต้าโดเรีย เอาเลย ไม่ต้องคิดเยอะครับ เกมนี้ บินสองรอบตึงๆไป เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยนะครับ มา บินสองรอบครับ ว่าจะใช้ได้กี่ครั้งนะ <laughs> ไม่รู้จะทำสูตรติดหรือเปล่า เกมนี้ขออภัยด้วยครับ เสียงเกมหาย ใส่เสียงดนตรีแทน ไม่เป็นไรเนาะ เรามาดูการบิน โฟกัสที่การบินกันดีกว่า เอาปูครับ ต้องได้นะปูอะ ถ้าเล่นซาต้า เพราะมันจะเลเวลสี่ไวครับ เออ สวยงาม โดเรีย หนีได้ไหมเนี่ย โอ้ รอดว่ะ โดเรียเพื่อนรัก เจ้าอย่าเพิ่งตายนะ รีบมีอันติไวๆ ไปครับ เอากลาง เดี๋ยวไปแท็กบัฟแดงอีกตัวนะ แล้วก็กลับไปเคลียร์กลางครับ จะเลเวลสี่พอดี ออกเป็นอาโกนี่ก่อนแล้วกัน เคลียร์กลางครับ เดี๋ยวลงล่างหน่อยนะช็อตนี้ ถ้าได้ทูเลนคุ้มนะ ทูเลนป่า โอ้โห skill เขามี skill dash หลายที ไม่เป็นไร บินครั้งแรกมันก็จะ งงๆอย่างนี้แหละครับ <laughs> เดี๋ยวรอดอเรียมี ulti นะ ต้นเกม cooldown cooldown โคตรนานเลย ulti เรา โอ้ เสียมังกรด้วย เจ็ดวิครับเพื่อน เดี๋ยวรอในพุ่มนะ ลุย ไป หนึ่งตัวครับ เฮ้ย เข้าในพุ่มเหรอ double kill โอ้โห โดเรีย นี่ไง เราเพื่อนรักกันนะ fight ต่อไปต้องได้ ulti สองรอบนะ เพื่อนรัก ไป เพื่อนรักมี ulti แล้วครับ มา ขึ้นมา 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 เร็ว มา test หน่อย ไป test หน่อย test หน่อย เออ อีกรอบ สวย โดเรีย โอ้ย พอแล้วครับ skill หมด บินไปในป้อมเดี๋ยวตาย เออ ใช้ได้ว่ะ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ เพื่อนรัก ดอเรีย ซาต้า โอ้ อยากเล่นอย่างนี้ทุกตา ไป ตัดเลือดครับ เดี๋ยวเคลียร์กลางก่อนนะ เคลียร์กลางแล้วขึ้นบนครับ เราต้องไปทำเลน carry โอ้โห เสียไปครึ่งหลอดละ ไป ขึ้นบนครับ เดี๋ยวรอ skill หนึ่งกับ skill สองมาเต็มๆก่อนนะ skill สองอะ บินสองรอบจะได้ตึงๆกว่านี้ครับ มันจะมีข้อเสียก็คือรอบที่สองมันจะไม่เหลือ skill ในการบินละ บินครับ ดอเรียมี ulti แล้ว เราได้บินสองรอบนะ รอ skill สองแป๊บหนึ่งครับ เข้าป้อมเลย โอเค รอดด้วย ไป รีเลือดครับ มาก็ถึงก็ โอ้โห กลาง ป้อมกลางหายไปไหนหมด เคลียร์กลางครับ roam เขาอยู่ล่างนะ สลับเลนกันละ เออ carry ไปล่างละ เดี๋ยวเราต้องลงล่างครับ อืม ล่าง creep หมดละ เพื่อนรักเรามีอันตีแล้วครับ เอาดาร์กก่อน จะได้บินไหม บินยากนะ ไอเนี่ยฟินิกอะ มันกิ้งหนีได้ครับ เคลียร์กลางก่อนเพื่อนมา อุ้ยถ้าได้ทูเลนคุ้มนะ ได้คุ้มนะ อ้าวได้อีกรอบนึงบินหนีครับ รอดแล้วครับแบบนี้ ตกกระจายหมดเลยเมื่อกี้ มันมาได้ยังไง ฟอร์เรน มาหรอก ช็อกหนีดิเออ บินอีกรอบครับ ไปแล้ว แข็ง เออ โอ้ยไปรีไปรีด่วน มาว่ะเกมนี้ โอ้ยอย่าเพิ่งจบได้ไหม เดี๋ยวขอบินอีก กำลังสนุกเลย <laughs> เกมนี้สนุกเลยบินสองรอบรัวๆถอยมาถอยมา เออยังจบไม่ได้หรอก จัดไปบินสองรอบครับ เก็บไปหนึ่ง เออมาบินอีกรอบครับเอ้าดอเรียไม่มีอันตีอะ ลืมดู เฮ้ยเพื่อนใส่อันตีให้แล้วไป ไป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 บินอีกรอบครับ อืมบินออกมาดีกว่า เออได้ตัวหนึ่งครับ ถอยเพื่อน เอ้ยขอบูขอบูอ้าว ถ้าเรามีบูนะคูดาวไว บินสองรอบนิ่มๆเลยอย่างงี้ โอ้ยเพื่อนเอาดาครับเออมา มาฮิวให้แบบนี้ก็ไม่ต้องกลับบ้านเลย ไปเตรียมตัว เตรียมตัวครับ มาหน่อยมาใกล้ๆหน่อย บินครับ โอ้เบาจังไม่เป็นไรเราได้อีกรอบนึง เอาดีสองรอบไปดี โคตรมันเลย อีกสิบวิมีบินอีกรอบครับ มันลบจุดอ่อนซาต้าได้เลยโดเรีย ทำให้อยากกลับมาเล่นอีกอะซาต้า ขอเล่นอย่างนี้ทุกเกมได้ไหมเนี่ย บินไป เออ โคตรสนุกเลย ได้เอ็มไหมเกมนี้ โอเค